ต่อมานะครับสำหรับไพ่ใบถัดไปนะครับจะเป็นไพ่หมายเลขที่19นะครับหรือไพ่ The Sun นั่นเอง ทีนี้เนี่ย The Sun นะครับ The Sun เทพแห่งพระอาทิตย์ของเราก็จะเป็น Apollo นะครับ God of Light Truth and Prophecy นะครับหรือเทพแห่งแสงสว่าง นะครับความจริงและการพยากรณ์ นะครับ แน่นอนว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยอพอลโลมีฉายาเยอะกว่านี้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์และแสงสว่าง เทพแห่งดนตรีและกาบกร เทพแห่งการรักษาและโรคภัย เทพแห่ง อะไรอีกเยอะแล้วอ่ะเทพแห่ง การพยากรณ์และความรู้นะครับเทพแห่งคำสั่งและความงามเทพแห่งการธนูและการสร้าง นะครับและประติมากร โอ้คือ Apollo เป็นเทพแห่ง ทุกสิ่ง นะครับไม่แปลกเลยที่ Apollo เนี่ยจะเป็นลักษณะของเทพที่ได้รับการบูชา สูงเป็นอันดับต้นๆ ของชาวกรีกและชาวโรมันเลย นะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เราไม่สามารถมองข้ามเทพ Apollo ไปได้โดยเด็ดขาดเนี่ยก็เพราะว่าวิหารเดลฟีของเรานะครับที่ลักษณะของ Pythia นะครับเขาได้ให้คำพยากรณ์อยู่นั้นเนี่ยก็นับว่าเป็นลักษณะของวิหารของเทพ Apollo อีกเช่นเดียวกัน ก็คือ Pythia เนี่ยได้รับเขาเรียกว่าได้รับ นิมิตจากองค์เทพจากเทพ Apollo มานะครับแล้วค่อยบอกคำพยากรณ์ต่างๆเนี่ยให้ทุกๆคนได้รับรู้ นะ ดังนั้นแล้ว Apollo เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นลักษณะของเทพที่มีผลมากๆต่อชีวิตประจำวันของชาวกรีกเลย นะครับ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าลักษณะของ Apollo เนี่ยนะครับ ถ้าดูจากในภาพแล้วเราจะคุ้นมากเลยครับ ว่าเอ๊ะทำไมมันคุ้นๆจังเลยนะมีวัว3ตัวอยู่ด้านหลัง นะ มีลักษณะของเสียงเพลงมีการดีดพิณอีกด้วยเอ๊ะมันคืออะไร นะครับมันคือเรื่องราวของลักษณะของ Apollo นะครับช่วงหลังจากที่ เฮอร์เมสนะครับ baby เฮอร์เมสนะครับได้ขโมยวัวทั้ง101ตัวของ Apollo ไปนะครับและ Apollo ได้ไปตามทวงคืนมาได้ นะครับซึ่งพอ Apollo ตามทวงคืนมาได้แล้วเนี่ยนะ Apollo ก็ได้วัวกลับคืนมา99ตัว นะครับเพราะเฮอร์เมสเอาวัว2ตัวเนี่ยไปบูชายัญนะแล้วก็ไปทำอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายของเขาก็ไม่รู้ นะครับกับพิณเนี่ยตอนแรก Apollo ไม่ได้มีอยู่นะครับแต่ ก็ไอเพราะวัว2ตัวที่หายไปนั่นแหละ Apollo ก็เลยบอกเฮอร์เมสว่า งั้นเธอเอาวัวมาแลกแล้วฉันจะหายโกรธ นะครับ เอาพิณมาแลกนะครับแล้วเดี๋ยวฉันจะหายโกรธเรื่องวัวทั้ง2ตัวนั้น นะครับ พอได้พิณมาเสร็จโอ้โห Apollo จากเทพแห่งแสงอาทิตย์เทพแห่งแสง นะครับก็เลยกลายเป็นเทพแห่งการดนตรีด้วยทันทีทันใดเลย ง่ายง่ายแบบนี้เลยครับ <laughs> นะแต่เรื่องเล่าของ Apollo เนี่ยยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะครับเรื่องเล่าที่ ผมเอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการกำเนิดของเทพ Apollo นะครับโดย Apollo เนี่ยนะครับมีการเกิดที่ค่อนข้าง ยาก มากกว่าเทพองค์อื่นๆเขานะครับ เพราะอะไร เพราะว่า Apollo เนี่ยนะครับ มีแม่ที่แต่งงานกับซุสนั่นเอง นะพอพูดถึงซุสแล้วก็ลำบากใจขึ้นมาทันทีนะครับหลายๆคนคงรู้ว่าเฮรานะครับผู้เป็นมเหสีนะครับของซุส เกลียดการที่ซุสเนี่ยไปเกี้ยวพาราสีกับคนอื่นๆมากๆแต่ในครั้งนี้เนี่ย เฮราได้รู้ว่า นางลีโตนะครับนางลีโตแม่ของ Apollo นะครับ คราวนี้เนี่ยนางจะคลอดบุตรถึง2คนเป็นลูกแฝด นะครับเป็นลูกแฝดโหลูกคนเดียวฉันก็กริ้วแล้วนี่ลูกแฝด นะ ไม่ธรรมดาอีกอย่างหนึ่งเพราะว่านางลีโตเนี่ยนะครับ ซุสเคยจีบนางลีโตก่อนที่จะมาจีบเฮราด้วย มันเหมือนกับแบบ อะไรอ่ะนี่ฉันตอนนี้ฉันเป็นภรรยาของเธออยู่นะแล้วอีภรรยาเก่านั่นอะไร ทำไมมาคลอดมาท้องกันอยู่ตอนนี้มันไม่ได้ไหม นะครับ เฮราก็เลยใช้อำนาจของตัวเองนะครับผม ในจังหวะนั้นเนรเทศนางลีโตออกจากสวรรค์โอลิมปัสไปเลยและยังสาปนางลีโตอีกครับว่า เธอจะไม่สามารถคลอด บนพื้นแผ่นดินใดๆได้เลย เอาสินะถ้าหากคลอดไม่ได้ทำไงล่ะเธอก็ต้องละเหเล่ร่อนไปเรื่อยๆละเหเล่ร่อนไปเรื่อยๆนะครับไม่มีที่คลอดเธอก็คลอดไม่ได้เอาสิสะใจฉัน นะเดี๋ยวความท้าทายจะน้อยไปนะครับเฮราจึงสั่งให้งูไพทอนนะครับหรือบางครั้งเรียกว่ามังกรไพทอน นะครับติดตามนางลีโตไปอีกนะครับคอยขัดขวางการคลอดและทำให้นางลีโตเกิดอาการหวาดผวาทั้งกลางวันและกลางคืนอยู่ตลอดเวลา นะครับ ลีโตต้องระเห็จเล่ร่อนอย่างเงี้ยเดินทางพเนจรไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีแผ่นดินไหนเลยที่ลีโตสามารถคลอด ลูกๆทั้งสองเนี่ยในท้องของเธอได้นะครับจน เทพโพไซดอนเทพแห่งผืนน้ำเทพแห่งท้องสมุทรและทะเล เกิดความเห็นใจขึ้นมานะครับ เขาเลยเนรมิตให้เกิดแผ่นดินเล็กๆบนผืนน้ำของตัวเองขึ้น แผ่นดินเล็กๆเนี่ยไม่ได้เชื่อมต่อกับแผ่นดินใหญ่แต่อย่างใดนะครับเป็นเหมือนแผ่นดินที่ลอยอยู่ บนผืนน้ำเท่านั้น นะ แล้วก็มีต้นปาล์มแถบมาให้ด้วย1ต้นนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่ากวีเนี่ยจะให้ความสัมพันธ์กับต้นปาล์มทำไม นะคือต้องมีต้นปาล์มด้วย1ต้น นางลีโตพอมาถึง พื้นแผ่นดินแห่งนี้นะครับ ก็เลย เอาตัวเองเนี่ยนะครับเอนกายลงไปใต้ต้นปาล์มต้นนี้ นะครับจากนั้นก็ได้คลอดลูกคนแรกออกมา ก็คือ เทพีอาร์เตมิสนั่นเอง นะครับ ตอนคลอดของเธอเนี่ยเธอมีเส้นผมสีดำสวยเหมือนกลางคืนนะครับสวยเหมือนรัตติกาล นะ รู้ได้ทันทีเลยว่าเธอคือเทพธิดาแห่งดวงจันทร์นะครับ จากนั้นเนี่ย นางลีโตต้องรออีกจนถึง9วัน นะครับกว่า เธอจะคลอดลูกอีกคนหนึ่งนะครับก็คือเทพ Apollo นั่นเอง เมื่อเทพ Apollo ได้คลอดออกมานะครับเราก็ได้มองเห็นถึงความ ออร่าที่เจิดจรัสนะครับพอมองเห็นแล้วเนี่ยรู้ทันทีเลยว่าเป็นเทพแห่งแสงอาทิตย์หรือแสงสว่าง นะ เราก็ได้เทพออกมา2องค์และทั้ง Apollo เทพแห่งดวงอาทิตย์และอาร์เตมิสเทพแห่งดวงจันทร์ นะครับ เมื่อนั้นเรื่องยังไม่จบเมื่อ Apollo ได้คลอดออกมาแล้วนะครับ เจ้างูไพทอนนะครับก็มาถึงเกาะแห่งนี้พอดี นะครับ Apollo เห็นดังนั้นจึงปกป้องแม่ของตัวเองครับทั้งที่ตัวเองยังเป็นเด็กเบบี้อยู่จับงูหักคอครับตายทันทีโอ้ตายง่ายจัง <laughs> บางตำนานบอกว่าเล่นมวยปล้ำกับงูตัวนั้นอยู่ค่อนข้างนานถึงนานมากครับ กว่าจะ ฆ่างูไพทอนได้ก็ใช้เวลานานอยู่ นะแต่นั่นแหละมันก็เลยทำให้ Apollo เนี่ยได้ชื่อฉายาอีกฉายาหนึ่งขึ้นมาคือไพทูสนะครับที่แปลว่าผู้ประหารไพทอนนั่นเอง นะ ถ้าหากการคลอดครั้งนี้เนี่ยดูง่ายไปนะครับยังมีเรื่องราวการคลอดอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งคราวนี้เนี่ยเฮราเนี่ยไม่ได้ปล่อยให้นางลีโตคลอดง่ายๆแบบนี้นี่ง่ายแล้วเหรอไม่ง่ายนะแต่มีความลำบากกว่านี้อีกก็คือในขณะที่นางลีโตเนี่ยกำลังจะคลอด นะครับ เฮรานะครับได้ พูดกับลูกสาวของตัวเองเทพีแห่งการคลอดอิลิเทีย นะเธอพูดเลยว่าเธอห้ามไปทำคลอดให้กับนางลีโตเด็ดขาด นะครับ ซึ่งอิลิเทียเนี่ยด้วยความเป็นลูกนะครับที่มีความเชื่อฟังคุณแม่อย่างดีมากอิลิเทียเลยไม่ไปทำคลอดให้กับนางลีโตและต้องทำให้นางลีโตเนี่ยเจ็บท้องลูกแฝดอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เทพีหลายองค์เห็นความทรมานของนางลีโตเนี่ยนางลีโตแล้วเนี่ยรู้สึกแบบทำใจไม่ได้อะด้วยความตัวเองที่เป็นผู้หญิงอะแล้วถ้าตัวเองอะต้องท้องและคลอดไม่ได้อย่างนั้นอะ คงจะแบบแย่เอามากๆคงจะรู้สึกเจ็บปวดเอามากๆนะครับพวกเธอเลยรวมตัวกันนะครับรวมตัวกันและถวายสร้อยคอเส้นงามเส้นหนึ่ง ให้กับเทพีเฮรา ว่ากันว่าเป็นสร้อยคอทองคำนะครับที่ประดับด้วยอัมพันยาวถึง9หลา คือยาวมากงดงามมากแล้วดูแบบดูทองคำมากๆว่าอย่างนั้นแหละ นะครับ เฮราก็เลยแบบ ยอมก็ได้อะไหนๆจะรวมตัวกันประท้วงสักขนาดนั้นแล้ว ยอมก็ยอมได้ยิ่งตัวเองเนี่ยเป็นเทพีแห่งการแต่งงานด้วยแล้วเนี่ยนะมันก็คงจะดูไม่ดี นะครับก็เลยแบบให้นางลีโตคลอดได้แล้วเดี๋ยวค่อยให้งูไพทอนอะไปฆ่าเด็กซะแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน นะ ดูเฮราใจดีขึ้นมานิดนึงใช่ไหม <laughs> นะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยนะครับ พอ Apollo เนี่ยได้คลอดออกมาเสร็จสรรพปั๊บพร้อมกับเทพีอาร์เทมิสนะซุสเห็นเทพีสองคนนี้นะครับหนึ่งเทพหนึ่งเทพีแล้วเนี่ยซุสรู้สึกดีใจมาก นะครับคือเห็นเลยแล้วแบบโอ้โหคนหนึ่งเจิดจรัสเหมือนพระอาทิตย์อีกคนหนึ่งดูสวยแบบสงบเหมือนกับพระจันทร์ นะครับซุสเลยประทาน ลูกธนูแล้วก็คันธนูให้ โดยที่อาร์เทมิสเนี่ยนะครับเทพีแห่งดวงจันทร์ได้ลูกธนูและธนูที่มีความสามารถคือ ทุกการยิงธนูนั้นเนี่ยสิ่งที่ตายไปจะตายอย่างสงบไม่เจ็บปวด นะครับ ส่วน Apollo นะครับจะได้ลูกธนูนะครับที่เวลายิงไปเนี่ยจะมีความแหลมคม นะครับแรงและทะลุ นะครับสามารถปักกับทุกสิ่งได้หมดเลยคือเป็นลักษณะของธนูที่มีความแข็งแรงนะครับชัดเจนตรงไปตรงมาเหมือนดวงอาทิตย์มากๆนะครับ ทีนี้เกาะไร้ชื่อนั้นที่ Apollo นะครับแล้วก็อาร์เตมิสเนี่ยได้เกิด มันเป็นแค่เกาะนะครับที่ลอยไปลอยมาไม่มีที่ยึด นะถ้าจะให้หายไปเลยเนี่ยมันก็คงน่าเสียดายนะครับ ซุสก็เลย ทำให้เกาะนั้นเนี่ย เชื่อมกับแผ่นดินด้านล่างซะ นะครับและประทานชื่อให้เป็นเกาะดีลอสนะครับกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ผู้แสวงบุญทั้งหลายเนี่ย เดินเข้ามาสักการะบูชาวิหารของนางลีโตนะครับ Apollo แล้วก็อาร์เตมิสอีกด้วย นะครับ นั่นก็กลายเป็นลักษณะของเกาะดีลอสนะครับสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศกรีซจนถึงณบัดนี้นั่นเอง นะ ทีนี้ Apollo เก่งกาจมีหลายอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นเทพที่ทำได้ทุกอย่างนะครับหรือจะบอกว่าเป็นเทพผู้ปราบงูไพทอนได้ นะก็มีแล้วเหมือนกัน นะครับ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ Apollo เนี่ยทำไม่ได้อีกเหมือนกันก็คือ เรื่องของเรี่ยวแรง นะครับถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งของ Apollo เนี่ยจะสามารถที่จะฆ่างูไพทอนได้ แต่ก็มีครั้งหนึ่งเหมือนกันครับที่เขาจะต้องไปต่อสู้กับผู้ที่แข็งแกร่งกว่า ผู้นั้นก็คือเฮอร์คิวลิสหรือเฮอราเคลสของเรานั่นเอง นะครับ เรื่องมีอยู่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเฮอร์คิวลิสนะครับได้ไป ขอคำพยากรณ์นะครับจากไพเทียที่วิหารเดลฟี นะ และเผอิญ คำพยากรณ์มันแบบฟังไม่รู้เรื่อง นะออกมาคำพยากรณ์ออกมาก็ออกมาไม่ดี นะ เฮอร์คิวลิสทำไง นะครับ สิ่งที่เฮอร์คิวลิสรู้สึกก็คือ ล้มโต๊ะพิธีการซะ นะครับขโมยกระถางธูปด้วย นะแล้วยังมีอีกอันหนึ่งคือขโมยเก้าอี้3ขาของไพเทียด้วย นะครับ เพื่อที่จะให้ เดลฟี่เนี่ยปิดตัวไปเลยไม่ต้องทำอีกแล้วไอ้พวกคำพยากรณ์เฮงซวยพวกนี้เนี่ยอย่าไปมีเลยดีกว่า นะครับ <coughs> นะ ทีนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าหากวิหารเดลฟี่เนี่ยนะครับไม่มีทั้งกระถางธูปนะครับไม่มีทั้ง เก้าอี้พิธีการ นะครับเอาแล้ว เดลฟี่วิหารของตัวเองวิหารของ Apollo เนี่ยจะทำยังไง นะครับ Apollo ก็เลยลงมาทันทีเลยครับแทบจะทันทีทันใดเลยนะ Apollo จึง เล่นมวยปล้ำครับกับเฮอร์คิวลิสอยู่นาน2นาน3นาน นะครับไม่มีใครเสียเปรียบใครเลยแต่ อาเทนาเห็นเข้าครับ อาเทนารู้สึกแล้วว่า ไม่ได้แล้วไม่ได้การแล้วอีกไม่นาน Apollo กำลังจะเสียเปรียบ นะครับ Apollo อาเทนาก็เลยแบบว่าลงมาแล้วบอกว่าพวกเธอหยุดกันได้แล้ว Apollo ก็อย่าทำตัวเป็นเด็ก เฮอร์คิวลิสก็คืน ของที่ขโมยมาทั้งหมดไปได้แล้วแล้วแยกย้ายกัน นะครับ กลายเป็นว่า Apollo เนี่ยก็รู้ตัวดีแหละว่าตัวเองอ่ะจะไม่ไหวแล้วเหมือนกันแต่ถ้าตัวเองเป็นคนถอยเองมันก็จะเสียชื่อเทพถูกต้องไหม นะครับ ดังนั้นแล้วเมื่ออาเทนาเนี่ยหาทางลงให้แล้ว Apollo ก็เลยลงแบบหล่อๆนะครับ ก็เลยเอาของทุกๆอย่างเนี่ยที่เฮอร์คิวลิสขโมยไปเนี่ยกลับคืนมานะ แล้วจากนั้น ก็เลย เอาของเหล่านั้นคืนวิหารเดลฟีไปส่วนเฮอร์คิวลิส ก็เกิดอาการฟึดฟัดฟึดฟัด เหมือนตัวเองจะไม่ยอมนะครับแต่อาเทนาเนี่ยก็เคยช่วยตัวเองมาก่อน ดังนั้นแล้วก็คือ ก็ได้ จบกันไปก็ได้เฮอร์คิวลิสก็ไปทาง Apollo ก็ไปทาง ก็จบการวิวาทแต่เพียงเท่านี้ครับ นะเป็นเหมือนอีเวนต์เล็กๆอ่ะให้ Apollo ออกมาแจมบ้างเดี๋ยวคนจะลืม Apollo ในนิยายไป <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับไพ่ The Sun ใบนี้นะครับด้วยความที่ว่าเป็นลักษณะของเหตุการณ์ตอนที่ Apollo เนี่ยเพิ่งจะได้พินมาได้พินคืนมาจากเฮอร์เมสนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยจึงทำให้ The Sun ใบนี้เนี่ยมีลักษณะของความหมายที่ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเริ่มต้นใหม่นะครับความสุนทรีความเบิกบานนะครับเจอแต่สิ่งที่ดีอารมณ์ดีนะครับแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรเลยและไม่มีปัญหาใดๆเข้ามาหาเขาเลยในช่วงนี้ นะครับจะเลี้ยงวัวก็ได้เลี้ยงวัวจะดีดพิณก็ได้ดีดพิณ นะครับต้นไม้งอกงามอากาศแจ่มใส ทุกอย่างมีแต่สิ่งที่ดีไปหมด นะนั่นก็เลยกลายเป็นลักษณะของความหมายของ The Sun ใบนี้ นะครับหากจะพูดถึงเรื่องของการทำงานช่วงนี้ก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับมีแต่โอกาสที่ดีเข้ามานะอยากจะได้อะไร นะครับอยากจะทำอะไรก็เหมือนสวรรค์เป็นใจนะครับ Apollo ประทานให้ทั้งหมด หรือต่อมาถ้าเรื่องของความรักก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะครับมีออร่าเปล่งปลั่งนะครับทุกๆคนมองเห็นแล้วรู้สึกว่าชอบชื่นชมและอยากได้เป็นแฟน นะครับแต่พอเป็นแบบนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะถามว่าจะมีปัญหากับแฟนไหมถ้าหากเรามีแฟนอยู่แล้วหรือภรรยาอยู่แล้ว นะครับก็ต้องบอกว่าเชื่อว่าไม่มีหรอกเพราะว่าการที่เป็น Apollo เนี่ยนะมันทำให้ทุกๆคนที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยรู้สึกสบายอกสบายใจและไม่มีปัญหาแต่อย่างใด บวกกับการที่ Apollo เนี่ยเป็นคนที่ take care คนเก่งด้วยแล้วเชื่อว่าไม่มีปัญหาเรื่องของความรักแต่อย่างใดครับ นะ แต่คนบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย แต่ฉันไปอ่านมาอีกที่นึง Apollo เนี่ยแห้วบ่อยไม่ใช่หรอจีบผู้ชายก็แห้วจีบผู้หญิงก็แห้ว นะครับใช่ไหม มันก็ใช่แต่ว่าด้วยเหตุการณ์ตอนนี้ไงเราดูเหตุการณ์ตอนนี้ใช่ไหม นะครับเป็น The Sun ตอนที่ Apollo กำลังมีเสน่ห์มากที่สุดดังนั้นเรื่องของความรักก็อย่าไปคิดว่ามันแห้วเลยคิดว่ามันดีก็แล้วกัน นะครับ ต่อมาเรื่องของการงานขอโทษทีครับเรื่องของการเงินนะเมื่อทุกๆอย่างเป็นใจการงานดีความรักดีทุกๆอย่างดีการเงินจะไม่ดีได้อย่างไรถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าช่วงนี้เนี่ยการหาเงินจึงค่อนข้างหาง่ายนะครับเวลามีโอกาสก็มีโอกาสเข้ามาเรื่อยๆหรือบางครั้งอาจจะมีโชคเข้ามาอีกด้วยใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าหยิบได้ไพ่ Apollo ขึ้นมาเนี่ยก็น่าเสี่ยงอยู่เช่นเดียวกันครับ ส่วนสุดท้ายเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพถ้าหากเรามีโรคภัยอะไรต่างๆเนี่ยที่ซ่อนเร้นไว้อยู่ช่วงนั้นก็จะมีการปรากฏขึ้นมาซึ่งการปรากฏขึ้นมาในตอนนั้นเนี่ยถ้าจะมองว่าเป็นโชคร้ายไหมผมมองกลับกลายเป็นโชคดีมากกว่าเพราะว่าเราจะสามารถสิ่งเหล่านั้นได้ไว หรือถ้าหากไม่มีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาในช่วงนั้นขึ้นมานะครับช่วงเวลานี้ก็คือบอกได้เลยว่าสุขภาพดีดีแบบดีมากดีเวอร์เวอร์นะครับคือชีวิตสุนทรีอยากจะทำอะไรก็ทำเรียกว่าเป็นไพ่ที่ดีแบบครบทุกองค์ประกอบไพ่หนึ่งเลยทีเดียว